แม่ยังเป็นสาว เป็นแซ่ ไอเรื่อง ผัวแก่ แม่ไม่เกี่ยว เจ้ายา ลดเลี้ยว ชอละ ดูมัน ไม่เหมาะ ไม่สม
อ๋อจริงสินะ
ใช่
พระเจ้าแม่ พ่อลูกนะมันแก่กระกรัง
เอาแน่ละ
รูปไม่หล่อเหมือนพ่อฝรั่ง แม่จึงไม่สบ อารมณ์
อุ้ย แม่มีผัว ฝรั่ง ไปไหน ก็นั่งรถยนต์นี่ไงรถยนต์
ปีนุ่งกระโปรง เปิดก้น ให้ฝูงชน เขาชม เป็นเมียฝรั่ง นั่งสำล้อ แล้วเปิดวอกินลม
น้อยร้ายนักนะ ทำแบบนี้กับแม่ใช่ไหม โอ้ยงอนงอนงอน อย่างนี้ต้องเอาให้เจ็บ
แม่ไม่ยอมนะ จะหักคอแม่จริงๆด้วย
ไม่รักแล้วพระอภัย ซ้ำร่างกายแก่แก่ แถมยังมีลูก ตอแหล ไปปราบเจ้า คารม แม่มีผัว ฝรั่ง
อ๋อไอเต่าสเรนอะไรนั่นหนังอะ
ไปไหนก็นั่ง ก็แก่ อายุนอ โอเค ไปตามกระแส สังคม
อ๋อ sorry sweet แฮม
และซะ
เชิญเถิดแม่แมมกะปิ เป็นเมียฝรั่ง นั่นนะสิ หากยังไม่เหมาะไม่สมนี่
ทำไม
พวกญี่ปุ่น ก็เยอะแยะ ทั้งมาชิกะ อาชิโกะ ไปนุ่งบังลิม เป็นสิมโบะ หน่อยต้องสยบ ระบม
แม่เจ็บนะ น้อย งอนจริงนะน่ะ งอนจริงหรือไงล่ะลูกนะฮะ
ไม่ต้องมาง้อนะ
โอ้แสนแท้ ของแม่ เอ๋ยอย่ากรอด ไปเลยเนื้อเย็นไอ้หนู แม่
โอ้ดู
ก็ยังเจ้าเล่น ไปตามภาษา คารม อย่าหน้าเงา หน้างอ แม่ รักพ่อ เจ้ากว่าใคร เป็นคนไทย มีผัวไทย ไม่ให้ชาติใด มาผสม เอาชาติอื่น มาเคียง ดูมันไม่เกลี้ยง ไม่กลม
จริงนะแม่
หายงอนหรือยังล่ะ เจ้านี่แหละนะ
ชัยโย หนูดีใจจังเลย หนูจะได้แม่มาลีน่ะมาเป็นแม่ของหนูจริงๆนะ แล้วพ่อพาภัยน่ะเขาก็ต้องเป็น
เป็นอะไร เป็นอะไร
ก็เป็นพ่อหนู
โอ้
แล้วก็เป็นผัวแม่
อย่าไปเสียงดังโวยวายนี่แม่บอกเจ้าไม่เลยนะที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ยแม่ไม่ได้รงไม่ได้รักพ่ออภัยของเจ้านักหนาหรอกแม่ทำเพื่อเจ้าคนเดียวเท่านั้นแหละนะ
ไม่อะไรล่ะจ้าจะทำเพื่อใครก็แล้วแต่ก็ทำเพื่อสินสมุทรนี่แหละจ้า นี่แต่แม่ เราน่ะ
ว่ายังไงลูก
พลัดเกาะ แล้วก็มาติดจงเกาะใหม่เนี่ย ห่างจากองค์พระบิดาไม่รู้ว่าองค์พระบิดาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ก็นั่นน่ะสิทุกๆคนก็เหมือนกันไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างจะทำยังไงดีนะลูกเราจะต้องแก่ตายกันอยู่ที่นี่นะเหรอเราจะไปจากที่นี่ได้หรือเปล่า เจ้าลองดูลู่ทางสิ
หนทางก็อีกยาวไกล
เป็นยังไงบ้างลูกฮะ
แต่ข้างหน้า
มีหนทางบ้างไหม
เขาก็มีเกาะ แต่ไม่เห็นมีเรืออะไรผ่านมาเลยอะแม่ นี่
อ้าว
ถ้าอย่างนี้เอาอย่างนี้นะแม่
แล้วจะทำยังไงอะ
หนูคิดว่า เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆนั่นน่ะ แล้วก็หนูก็จะไปโบกธง เป็นสัญญาณให้รู้ว่าในเกาะนี้น่ะ มีคนอยู่อาศัยเผื่อมีเรือที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นสัญญาณธงที่หนูขึ้นไปโบกเขาจะได้รู้ว่ามีคนขอความช่วยเหลืออยู่
ดีสิลูกโอ้แม่เห็นด้วยลูกแม่นี่ฉลาดจริงๆเลย
แต่แม่ต้องสัญญากับหนูก่อนนะ
สัญญาอะไรอีกล่ะ
อ้าวก็หนูนะช่วยชีวิตแม่ให้รอดพ้นจากความตายในกลางทะเล แม่ต้องสัญญานะ ว่าถ้าเจอพ่อพระอภัยอ่ะ
ทำไม
แม่ต้องยอมเป็นเมียพ่อและก็ยอมมาเป็นแม่ของหนู ถ้าหนนี้แม่ไม่ยอมแล้วก็
ทำไม
หนูจะ หักคอแม่จริงๆด้วย
ยอมลูกยอมอย่าหักนะ
หนูล้อเล่นจ้ะ
แม่เหนียวแล้วไม่อร่อย นะ
หนูล้อเล่น
รอเล่นนะ
จ้า โอ้แม่จ้าอย่าระแวงเอ่ยแคลงดวงจิต เอ่ย พบองค์ทรงฤทธิ์ เอ่ยจะรีบมาหา เอ่ยแม่เอ่ย
ฟังเจ้า สินสมุทร
ดีใจเหลือเกิน
เจรจา เอ่ยโอลูกอายจงพา ไปถึงฝั่ง เจ้าเอ๋ย
จ้ะแม่
ไปลูก
หาที่พักก่อนนะแม่นะ ไปพักใต้ต้นไม้นั่นก่อนดีกว่า
ตรงนู้นนะลูกนะ
เผื่อมีใครมา
ผมจน สุลัง อยู่กับเจ้าอัง กุรา มีเพื่อนพ้องมากหน้าต่างเฮฮา ส่วนเซ ยามผมดุ เหมือนน้ำที่เดือด ผู้สืบสายเลือดทมิน ผมใช้ปัญญาหากิน ด้วยลมลิ้น เหลี่ยมเล เที่ยวป้นเรือขึ้นล่อง อยู่ตามท้อง ทะเล
ครับพี่ น้ำเล่าลือ อังกุลา ลูกน้องมากหน้า ยกย่อง เรื่องวางแผน เราต้อง ใช้มันสมอง ส่วนเซ ผมมีอาชีพ เป็นโจร ไม่เคยคิดคนยาบ้า ทั้งยาอี ทั้งกัญชา ขอหลบหน้า ห่างเฮ เพราะกลัวท่านเป่า เจ้าผิด ไม่ตายก็ติดสังเต
ข้าพเจ้าโจรสุรัง เอ็งชื่ออะไร
ข้าชื่ออะไรนะ
อังกุรา
เหรอ นี่จำชื่อไม่ค่อยได้เลย
ลูกน้องข้า
ครับพี่
โจรสุรัง
ผมอังกุลา
เราปล้นจี้ พระสงฆ์องค์ชีเราปล้นหมด ไม่เว้นแม้แต่เด็กอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3
เราปล้นเอาอะไรอะพี่
เราปล้นเอาเงินเอาทอง
เด็กอนุบาล2มีเงินด้วยเหรอ
พ่อแม่มันรวยอ่ะ
อ๋อได้เลยพี่
เฮ้ย วันนี้เราปล้นจี้มาหมดแล้วในท้องทะเล เฮ้ยไอ้อังกุลา
แล้วพี่
มึงเห็นไหมวะ บนฝั่ง มีคนโบกธงอยู่ลิบลิบริ้วริ้ว
คนโบกธง แปลว่าในเกาะนั้นต้องมีคนนะพี่
ต้องมีคนแสดงว่าต้องขอความช่วยเหลือเรา
ได้เลย
เอาอย่างนี้
เราต้องจัดให้มันสะสมใจเลยพี่
<laughs> นิสัยโจรอย่างเรา เดี๋ยวเราเอาเรือเล็กลง
ครับพี่
เรือใหญ่จอดกลางทะเลไว้
ครับพี่
เดี๋ยวเราเอาเรือใหญ่เก็บซ่อนไว้
เอาทอดสมอไปก่อน
เอาไว้ปาร์ตี้
เอาไว้ทอดสมอก่อน
ทอดสมอไว้
ครับพี่
เอาเรือเล็กลงไปขึ้นเกาะกันดีกว่า
ครับพี่
เราจะตรงไปทางโน้น
ครับ
ไปช่วยเหลือคนทางโน้น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
อุตสเรนเจนสมุทร ได้เป็นบุตรเจ้ารังกา ของพลัง สิงหน ได้ลงเรือ ตามนาง มาอยู่ท่ามกลาง สายชน
วันนี้ลมแรงนะเจ้านาย
สู่เดินทางดนดัน ตามแม่สุวรรณ มาลี ถ้าเป็นเนื้อคู่ ของพี่ ก็อย่าได้หนี ไกลโพ้น แม่มาลีจะ มาลี น้องไปอยู่ที่ ตรงไหน จะอยู่ทิศเหนือ หรือใต้ จะอยู่ทิศเหนือ หรือใต้ จะตามไป เริ่มต้น น้องจะอยู่ กลางทะเล หรือน้องจะเล่ ขึ้นบก หรือเปลี่ยนคู่กาย นอนกก ให้รัก เราตก ล่วงหล่น หรือน้องจะไปนั่ง เมื่อมอง
นั่นสิ
ไปติดนักร้อง คาเฟ่
ไปดูในคาเฟ่ไหม
ที่เขาหุ่นงาม หุ่นแท้ ที่มีเสน่ห์ ท่วมทน หรือน้องจะไป พบปะ ไปลงหน้าตา ดนตรี
ก็มีส่วน
ของรถ มีเดีย ลิเก ดี
นั่นแน่นั่นแน่
ที่เขามี มากร้น หรือจะไปหลง เทพบัญชา
สวยด้วย
หรือจะไปหา นพรัตน์
โอ้
หรือแม่มาลี ของพี่จะพลัด ไปอยู่กับนัก หรือพล
คนนี้สวยมาก
นี่เอธงชัย บุญน้อย ยังเฝ้า รอคอย อีกคน
เราหากันมาหลายวันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันเรือหมดนะเจ้านาย เอาไงกันดี
ข้าพเจ้า อุสเรน กลุ้มใจเหลือเกิน ด้วยคู่มั่นคู่หมาย แม่สุวรรณมาลี
ก็นั่นน่ะสิ
ที่มั่นหมายกันไว้ โดยท่านพ่อ บัดนี้ นางได้ออกเที่ยว สู่กลางทะเล ได้ข่าวว่าโดนพายุใหญ่ ป่านชนี้ จะเป็นเช่นไรบ้างก็ไม่รู้พายุใหญ่ได้ ทำให้เรืออับปางลงไป
ผมว่าเรากลับเข้าฝั่งดีกว่า
ร้อนใจ
ถ้าเรืออับปางขนาดนี้ฉลามคงเสวยแดกไปแล้วล่ะ
อยู่พูดยังไงเนี่ย
ก็พูดอย่างนี้ ก็โหหากันมากี่อาทิตย์แล้วกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละด้วยความร้อนใจ ไอถึงให้อยู่เนี่ยเอาเรือออกมา
ไม่เคยไอหรืออ้วกอย่างเดียว
เข้าใจไหม คนละอายคนละอาย
เดี๋ยว นายครับ ทางนู้น ริมนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ริมฝั่ง
อะไร
มีคนโบกธงอยู่ หรือจะเป็นคู่มั่นของนาย หรือจะใช่ไปอยู่ที่ฝั่งนั้นน่ะ
โอ้ my god
แปลว่าอะไรไม่กอด
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
อ๋อ คิดว่าไม้กอดมันพวกผลไม้
โอ้ my god หรือจะเป็นความจริง
นั่นไงโบกธงอยู่
ไป หันหัวเรือไปรับสุวรรณมาลี
เฮ้ยหาดูเรือเขาตรงฝั่งโน้น ไปดูดิว่าใคร
สั่งทหารเอิงเอ่ยนำเรือเอิงเอ่ยเข้าหาฝั่งเอิงเอิงเอิงเอ่ยเสียงร้องดังเอิงเอิงเอ่ยให้ช่วยเอิงเอิ
ไปทางนู้นเลย หันหัวเรือไป
งเอ่ยด้วยสงสาร ยี่เฮมดิสพายซ้ำซ้ำดิสกรัม and this สพายหูเล่หูม ซูซีดิสปินเดอะออเดอร์พาย ยอแหลมยอแหลมแซมเบอรี ยอแหลมยอแหลมแซมเบอรี ยอแหลมยอแหลมแซมเบอรีดิสปลินเดอะออเดอร์พาย อาจจะพบเอิงเอ๋ยเจ้ามาลี เอิงเอ๋ยที่ต้องการเอิงเอิงเอิงเอ ย เยาวมาเน ย จะมีสุข หรือทุกข์ใจ
แอปสับปะรดอินนาแอลมิงกะโร ซิกเคเลวินแอลไวเอ็นลอ แอล
เดี๋ยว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 
นาว
You speak อะไร
สปีก
You
อังกฤษ
sing a song.
สปีกอังกฤษ
I ไม่เข้าใจ I ไม่เข้าใจ I ไม่เข้าใจ
อยู่ไม่เข้าใจไอก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
Return return
หัวเหมือนเก่าไหมเนี่ย
ถึงไหนอ่ะ
เกือบถึงฝั่งแล้ว ท่านดูตรงนู้นมีธงโบกไว้ไหว
จอดเรือ
เฮ้ย เอาเรือเข้าฝั่ง ตามคำของนาย เชิญครับนายลงจากเรือครับ
Thank you.
ช่วยด้วย
เชิญนาย
รับเราไปด้วย
เชิญครับนาย เอ้า
มานี่มานี่
ใครเนี่ย
อ้าว hello hello hello
มันเป็นคำทักทายเฮงโล เฮงโล
hello hello
ต้องจับมือ
ฮัลโหลแปลว่าสวัสดี
จับมือ
hello I'm อุสเลน
เขา
ชื่ออุสเรน
อุกซาเลงอุกซาเลงชื่อเขา
อุสเรน
No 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 อุสเลน
อุกซาเลงไง
อุสเรน
อุสเลนอุสเลน
ไอ้บ้าใครเป็นมะเร็งอะ
เลนก็เลน
อ่ะเลงก็เลง What is your name?
ชื่ออะไร
ชื่อพระองค์
What is your name? Your name? Your name?
อ๋อนี่ไม่ใช่ละ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ต้องมาแปลงมั่ว วอกอีกตัวอะไรนะ
Your name? Your name?
พระองค์จะกินข้าวผักแหนมไหม
บ้าเหรอเขาถามว่าชื่ออะไร
No, no.
ไอ้งามไส้
What is your name? Your name?
คุณชื่ออะไร
เนมไม่ใช่แหนม
หมอ
Name, name.
บอแหนมบอแหนมบอแหนม
ชื่อ
ฉันชื่อว่าพระอภัย พระอภัยมณี
อ๋อ พี่พระอภัยหมานี่
พระสองภัย
โอ้ย กูได้ปวดหัวจัง
พี่พระอภัยมานี่
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
How are you? How?
How อายุคืออายุเท่าไหร่
อ๋อ จะถามไปทำไม
No, no, how are you? How are you?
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 Are you สังสบายดีไหม
อ๋อ
สบายดีไหม
ฉันไม่ค่อยสบายหรอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันมาติดเกาะอยู่หลายวันแล้วข้าวปลาก็อดอยากเหลือเกิน
How are you? Can see my darling?
Can see my darling
เขาชงพระองค์ไปดิ้ง
ไม่ใช่
No! Oh my God, my God, my God, oh, you the buffalo!
โอ้ ย
บัฟฟาโล
แล้วผู้คนจีนด้วย
ไอ้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้
บัฟฟาโล
แปลว่าอะไรวะ
ควายไง
ใคร
แปลแบบโอ้โหเขาไม่ได้ว่าเขาถาม
อ๋อคืออยากกินควายหรือว่าอะไร
No, no.
อ๋อไปกินคนเดียวแล้วกัน
I can see my darling, darling,
You speak ใหม่
แข่งซีดา
darling,
ลิง
my dear, my dear.
อ๋อคือเห็นคู่มั่งคู่หมายคงรักของเขาหรือเปล่า
อ๋อโอเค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 เยี่ยมเยี่ยมหมาเยี่ยมเยี่ยมหมา
ครับหมา
ถูกต้อง
You stop.
โอเค โอเค
คู่มั่นยูชื่ออะไร
สุวรรณโมลี
สุวรรณมาลีใช่ไหม
No, no, สุวรรณโมลี
สุวังนาโมลี
เฮ้ย สุวรรณมาลี สุวรรณมารี
ถ้าชื่อสุวรรณมาลีแล้วก็ฉันรู้จัก
Oh,
ฉันรู้จักดีด้วย
my God.
เย่
Where, where,
ตอนนี้
where, where,
ปัญญา
เดี๋ยว
where?
ร้องเป็นเด็กแวะแวะอะไรอ่ะ
ดีใจดีใจ
No, no, where, where? อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาก็พุกไล่แล้วทำไมไม่พุกมา
สุวรรณมาลีเป็นอะไรกับท่าน
เป็นคุมาร
เป็นคู่มั่น
พ
ฉันี่
อัมพายพี่อัมพายหมานี่
มาดี
มานีมานี
มณี
พี่อัมพาย
ฉันเคยพบกับสุวรรณมาลี บนเกาะแห่งหนึ่ง แล้วฉันเนี่ยก็ขอโดยสารเรือของแม่สุวรรณมาลีและเจ้าศิรราชแต่ว่าพอในระหว่างกลางทางนี่นะก็มีนางผีเสื้อยักษ์เนี่ยมาหักหางเสือ
โอ้โห
ทำให้ฉันกับแม่สุวรรณมาลีท้าวศิรราชและลูกชายฉันสูญหายไปในกลางทะเล
โอ้ no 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 stop stop เอาเมื่อกี้พี่อัมพาย บอกอยู่กระสวนนโมลี
ใช่ฉันรู้จักกัน
มารี
2 ต่อ 2
ใช่แล้ว
แล้วเอา no impossible โอ้ไอ้ no ช่วยไปก่อน
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
อะไร ของมั่งวะ
you no speak ฟังเหตุผลจากเขาก่อน
มัน
เดี๋ยว
หึงคู่มั่นมันใช่ไหมเนี่ย
เขาถามว่า
คิดว่าพระองค์อยู่เลยกังใช่ไหมแล้วก็มันจะต้องมีอะไรแบบ
อ๋อ Yes, yes,
อย่าง
มีอะไรกันหรือเปล่า
yes, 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 you yes, yes อ่ะ
เอ้ยฉันเนี่ยถือศีล
โอ้
ฉันเป็นพระเห็นไหมฉันมีผ้า มีผ้าเหลืองห่มกายอยู่เพราะฉะนั้นฉันเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง
โอ้ no no
รับประกันได้
เขาบวช
no impossible
เขาบวชมัง
no impossible โอ้ไอไม่เชื่อ
เชื่อเธอเชื่อเธอฉันอยู่ในศีลในธรรมฉันไม่โกหกมดเท็จ
สุวรรณโมลี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่